พี่อ้อยเปิดร้านสายอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ทุกคน
สบายมาก
สายมานิดนึง เห็นว่าพี่อ้อยบอกว่าเปิดสายมา เริ่มจัดร้านเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ฝนตกแรงมากรอบหกโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมง ชอบตกเวลานี้เป็นตกเวลาขวบเดิมของเขาเลย ปกติจะตกกลางคืน รอบนี้ย้ายมาตกตอนเช้านะครับ
กลางคืนก็ตกนะคะ
เอาเหรอ
ใช่กลางคืนก็ตก
สวัสดีครับ
แต่ช่วงนี้เขาขยันหน่อยเขาตกถึงสายเลยนะคะช่วงนี้
<laughs> ถึงสายเลย
ถึงเช้า
เกือบเปิดร้านไม่ได้ใช่ไหม
เหมือนเดิม
ลูกค้ารอบเช้าก็ อ่า ย้ายมาช่วงสายก็ได้นะครับ <laughs> พี่อ้อยเปิดร้านอยู่นะครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe' นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้มารายงาน พี่อ้อยเปิดร้านอยู่นะ
มาค่ะ
อืม
มาค่ะ
เหมือนผมมาถ่ายร้านแบบตรงราคาด้านในนะครับ
เปิดแล้วนะคะ
ซึ่งเกิดจากพี่อ้อยจำราคาตัวเองไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลยใช้ป้ายเข้ามาด้านในหนึ่งอันเล็กๆ เป็นข้อดีอย่างนะครับ เวลาลูกค้ายืนในระดับเดียวกันกับเราก็จะเห็นราคาไปด้วยนะครับ อัปเดตป้ายราคาใหม่พี่อ้อย
ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะ ที่ลูกค้าแวะมาแล้วเข้าใจเด้อ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ
พี่อ้อยปรับราคาใหม่มาสามวันแล้วเนาะ สามสี่วันล่าสุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นราคาคงที่ละทุกเมนูนะครับ พี่อ้อยก็ดีใจไหม ลูกค้าก็ให้การตอบรับอยู่เหมือนเดิมเลย
ดีใจ ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าเข้าใจ
อ่า
ดีใจมาก
ที่แรกแสดงว่าพี่อ้อยก็หวั่นๆใช่ไหม
หวั่นค่ะ หวั่นมาก
กลัวแบบลูกค้าแบบ อ่า ปันใจ
ลูก กลัวลูกค้าปันใจ
โอ้ภาษาไงพี่อ้อย ภาษาแบบบอกอายุเลยนั่นเนี่ย ปันใจภาษาเนี่ยอ๋อ พี่อ้อยทำตามออเดอร์นี้ อืม เขียนป้ายน่ารักน่ารัก สีชมพูด้วย แล้วก็นี่นะ รอจอด
ไม่คือพี่อ้อยไปเห็นไอ้นี่มา
ยังไงอะพี่อ้อย
เอ่อ ไรเดอร์ Grab อ่ะเขาให้เห็น Grab มาก่อนค่อยทำ เพราะบางทีมันยกเลิกออเดอร์ได้
อ๋อ นี่ไงพี่แก๊ปมาแล้ว
ใช่ พี่อ้อยก็เลยให้พี่ Grab มาก่อนถึงจะทำ
รอสักครู่นะครับ อ๋อ จะต่างกันใช่ไหมต่างกันกับฟู้ดเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้เห็นพี่แก๊ปมาก่อน
พอดีพี่อ้อยเห็นคลิปเขาเตือนพอดี
อ๋อ โอเค เนี่ยป้ายเมนูร้านพี่อ้อยประมาณนี้นะครับ
อ๋อได้ค่ะยอม
อันนี้คือฝนแบบ พี่อ้อยกลัวฝนตกอีกทีนะครับ เพราะว่า อ่ามีฝนไม่หยุดเลย แต่น่าจะหมดไปแล้วนะครับ เพราะบรรยากาศฟ้าเปิดไปแล้ว บรรยากาศแจ่มใสมาก ด้านหน้าไม่ชัด เราดูด้านในก็ได้นะครับ นี่ราคาด้านใน เป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ไว้นะฮะ ก็คืออ่าสรุปง่ายๆคือร้านพี่อ้อยจะเริ่มต้นที่ สามสิบ คะแนนนะครับ เมนูเย็นหมวดชาหมวดนมหมวดโซดานะครับ ถ้าเป็นกาแฟสดก็จะเริ่มต้นที่ สี่สิบ คะแนนนะฮะ นี่ครับ หมวดเย็น อันนี้หมวดปั่นนะครับ เพิ่มวิปครีมก็ เดี๋ยวนะฮะอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะครับ <laughs> ดึงกล้องมาด้านนี้ก่อน เพิ่มวิปครีมก็สิบห้านะครับ อ่าช็อก กาแฟก็สิบห้า fruit salad ห้าโอริโอห้าบุกมุกห้าปีโป้ห้านะครับ ท็อปปิ้งด้านบน โอ้แต่วันนั้นอ่ะ ผมเห็นพี่อ้อย มีวิปครีมตัวใหม่ด้วยนะทุกคนถังใหญ่มาก ใหญ่แบบนึกว่าถังแก๊สกันเลยอะ เสียงปั่นนี่แบบ <laughs> สะท้านมากเลยพี่อ้อย
พอปิดเสียงรู้เลยว่าโอ้ แรงมาก
เอกลักษณ์ร้านพี่อ้อยเริ่ม <laughs> เริ่มกลับมา เสียงปั่นนี่ปั่นถึงปากซอยเลยนะครับ ได้ยินไกลมากนะ
พอปิดรู้เลยว่าดังมาก
เอาแบบให้คนในซอยนี้รู้เลยว่าร้านพี่อ้อยเปิดแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> แต่เจตนาใช่ไหม โหดูซอส ช็อกโกแลตไหลเยิ้มนะ อืม ดูความเข้าไหล ค่อยๆแบบเยิ้มลงมานะ เหมือนงานศิลปะไหม สวยนะครับ มี มีความเป็นธรรมชาติของเขา ระหว่างรอให้ไหลเยิ้มพี่อ้อยก็ทำความสะอาดเขาเคาน์เตอร์บาร์ไปด้วยนะครับ
ทำหก
<laughs> ต้องเคลียร์ใช่ไหมพี่อ้อย
ต้องเคลียร์
ตัวเองทำหก นี่ซอส วันนี้พี่อ้อยไม่ได้เก็บซอสด้านบนนะ เก็บซอสในถังแทนใช่ไหม
ยัง ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
อ๋อยังไม่ได้ขึ้นมา อืม โอ้ ยอมเลยสวยสวย เขาไหลแบบยืดยืดนะ ดูสิ
ปล่อยให้เขาไหลสักพักนึงเขาก็จะไหลเอง
อืม ถ้าเวลาออเดอร์เยอะๆหน่อย
รอไม่ได้
<laughs> จะ รอไม่ได้นะครับ น่าพี่ว่าน่าจะเทลงเลย
มีออเดอร์โทรสั่งนะคะรอได้
อืม เวลาปล่อยให้เขาไหลพอดีพี่อ้อยชอบก็จะเทลงไปนะครับ แล้วเขาก็จะไปสตาร์ฟไว้ให้เขาอยู่แค่นั้น ความเย็นเจอความเย็นนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย แก้วนี้ทุกคน สวยสวยสวย เห็นแล้วหิวตามลูกค้าพี่อ้อยเลยนี่ แก้วนี้ก็สวย
หิวตาลายแล้ว
สวยจริงๆ หิวเลยไหม ยอมเลย โกโก้ปั่น โอ้พี่อ้อยเพิ่มอันนี้มาใหม่ เพิ่มน้ำแดงสลัดมาใหม่นะครับ
รอบที่แล้วหมดก็เลยออกมาใหม่ โกโก้ปั่นหวานน้อย
แก้วนี้ต่างจากเพื่อนมีบุกมุก
นะคะ
ใช่ไหมครับ บุกมุกพี่อ้อยเพิ่มห้าคะแนนนะฮะ ใส่บุกมุกกรุบกรุบอร่อยอร่อย บุกมุกนี่รสชาติเขาจะ อร่อยคนละแบบต่างจากไข่มุกนะครับ บุกมุกนี่จะแบบกึดกึดหน่อย
งบ
กรุบกรุบ แล้วก็มีความแบบเหนียวนุ่มนิดนึงอะฮะเคี้ยวเพลินๆนะครับ บุกมุกนี้บางทีก็จะมีทรงเพชรทรงอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
หลาย คือแบบจะไม่กลมๆ <laughs> จะคะกันมา ก็เป็นแบบทำให้เราเคี้ยวสนุกเคี้ยวเพลินไปนะครับ
จะทำให้เราอร่อยนะคะ เสร็จแล้ว ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะ
อันนี้ออเดอร์จากไหนพี่อ้อยธุรการเหรอ
ใช่ค่ะโรงเรียน
อืม
เดี๋ยวต้องไปส่งคุณครูก่อน สี่ห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดร้อยสิบจ้า ผม ค่ะ เราเพื่อน ขอบคุณค่ะ
อืมชาเขียว มาอีกแล้วโอ้ถุงย่อยจะปลิว ลมแรงลมแรงช่วงนี้ ฝนไม่มีนะครับแต่ลมนี่แรง แรงแบบเมื่อวานเลย ชาเขียวพี่อ้อยนี่ใช้เป็นสูตรจากทางร้านนะฮะ เป็นสูตรผสม จากทางร้านพี่อ้อยเองเลยนะครับ
ผสมเองนะคะ
สีสวยๆเลย ถ้าหลายคนสนใจยังไงก็ลองทักไปที่เพจดูนะครับลองไปดูที่เพจ CoffeeChaCafe นะฮะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะ อ่าตอบ เองเลยเพราะว่า เพจพี่อ้อยไม่มีแอดมินนะพี่อ้อยจะตอบเอง ช้าหน่อยนะครับแต่ตอบชัวร์แน่นอน เสร็จแล้วสองแก้ว แก้วละ สามสิบคะแนนนะครับ เมนูเย็น
อันนี้เก้าสิบจ้า
ถึงว่าจะแยกถุงไงพี่อ้อยก็สามสิบเหมือนเดิมนะครับ โอ้ กลิ่นหอมชาไทยมากเลยทุกคน มีชาเขียวด้วย อืม บรรยากาศอย่างนี้นี่ชาเขียวกับชาไทยนี่ ต้อง ต้องโดนแล้วใช่ไหมพี่อ้อย ออก ตลอดเลยนะครับ บรรยากาศพาไป
หวานน้อย
ครับ
หวานปกติ
ชาไทยนี่ก็มีไหมพี่อ้อย มี มีจำหน่ายไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อ มี
ทักมาได้นะคะ
เผื่อแบบพี่ๆทางไกลอยากได้ชิม
นั้นหวานน้อย อันนี้หวานปกติ อันนี้เราบุก
อันนี้หวานปกติ
อันนี้ลูกค้าจะมารับ
อันนี้หวานน้อย
จะมา
สบายอยู่นะพี่อ้อยมีตู้แช่
ยังไม่ใส่น้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวจะแพ็ครออย่างนี้แล้วก็
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวลูกค้ามาถึงจะใส่น้ำแข็งด้วยอันนี้จะใส่บุกด้วย
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ราคาขึ้นแล้วลูกค้าก็ไม่หนีไปไหน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจากใจเลย
พอดีแกก็จะช่วยลูกค้าด้วยนะ ช่วยลูกค้าประหยัดไปในตัวด้วย พี่อ้อยก็ ดึงราคาไว้ เพื่อลูกค้าจะได้ทานของอร่อยอร่อยราคาประหยัดนะครับ แต่ผลตอบรับก็ดีขึ้นจริงๆอะเนาะ
โอ้โห
โอ้ กระเด็นกระเด็น แต่ผลตอบรับก็ ก็โอเคเนาะพี่อ้อยสำหรับพี่อ้อยยังเหมือนเดิมอยู่เลย
ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังเหมือนเดิม ขอบคุณมากเลย
ลูกค้าก็ไม่เป็นไร เข้าใจพี่อ้อย นะ อืม หอมกลิ่นชาไทยอีกแล้ว ลูกค้าจะมารับแล้วนะเนี่ย
ลูกค้าจะมารับเที่ยงห้าสิบ
อืม ลูกค้านัดมาก่อนแล้ว ต้องรีบใส่ไป หอมกลิ่นชาไทยจริงๆนะครับ นี่ แก้วเนี้ย
อีกเจ้าหนึ่ง
เห็นว่าลูกค้าอยากให้พี่อ้อย เปิดในวันหยุดด้วย <laughs> เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าว่าสัตว์เพราะว่าลูกค้ามาทำงานแล้วก็ อ่า คิดถึงร้านพี่อ้อย <laughs> อดใจรอไว้นะครับ พี่อ้อยหยุดวันเดียวเอง อ๋อ เป็นเมนูของ อ่า พยาบาลนี่นะครับ อืม
ยอดร้อยยี่สิบห้าบาทจ้า เป็นเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้าจ้ะ
นี่นะ ยอด ผ่านก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตขึ้นราคาวัตถุดิบครับ อุ้ยอุ้ยกล้องทำไมงอยอย่างเงี้ย ปึ๊บ อืม แบตหมดแล้วเนี่ย กล้องคอพับละ
ขอบคุณค่ะ
ผมจะหลงพูดแต่ว่ายี่สิบห้าคะแนนอยู่เลยนะพี่อ้อย
ยังไม่ชินใช่ไหม
<laughs> ใช่
ขอบคุณเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกค้าลูกค้าขาดอีกห้าบาทค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมจะหลงพูดแต่ว่ายี่สิบห้าคะแนนตลอดเลย
อย่าว่าแต่ตากล้องแม่ค้าก็ก็ยังทอนตังค์
<laughs> พี่อ้อยก็ยังทอนผิดเลยตะกี้ เดี๋ยวจะได้ไปเสียบไม้กันสั่นก่อนนะพี่อ้อย แบตหมดคอพับแล้วตะเกียขอบคุณนะครับทุกคนนะที่รับชมนะครับ ช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ที่ติดตามร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe' นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ